มาอีกแล้วกล่องกล่องสุ่มครับกล่องสุ่ม มันสุ่มขังไกลไหน ของเราซื้อมาสั่งซื้อของนะครับผม ว่ามันจะตรงปกหรือไม่นะครับ นี่ เราสั่งแว่นตานะครับ ที่เขา ลง
ลงเฟซขาย
เฟซขายนะครับผม ว่ามันจะคุณภาพหรือมันสิ่งของที่เรา สั่งเนี่ยมันจะตรงปกไหม มันจะเหมือนไหมคุณภาพของมัน พอเราสั่งมาสองอัน โอเคนะครับเจอแล้ว สั่งสองใช่ไหม อ่า จะได้สองอันไหมหรือได้อันเดียว แว่นตา น่าจะเป็นอันเดียวนะ นี่เห็นไหมอันเดียวจริงๆเราสั่งสองอันจ่ายเงินไปสองอันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าได้อันเดียว
เราจะส่งวิดีโอให้เขา
อ่านี่ครับนี่ที่ผมเปิดแล้วนะครับ ว่าเราได้ของชิ้นเดียวนะครับนี่ เราสั่งไปสองอันแล้วก็จ่ายเงินไปห้าร้อย นะครับแต่ตอนนี้เราได้ของชิ้นเดียว ไม่ตรงปกนะครับไม่ตรงปก นี่ ดูเอานะครับ นี่
พระเอกจ้ะ
ของชิ้นเดียวนะครับของชิ้นเดียว
โอเคเดี๋ยวส่งให้
คุณต้องส่งมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันผิดพลาดได้ยังไง ไม่น่านะครับ ถ้าจะขายของแบบนี้อย่าทำให้พลาดนะครับผม อ่าเพราะว่าเราส่งเงินไปให้คุณแล้วคุณต้องส่งตามที่ อ่าเรา สั่งของไปนะครับผมโอเคนะครับเราได้ชิ้นเดียวนะครับ นี่ อ่าโอเคครับ